อยู่
เครื่อง
อยู่กับช่อง
เกโฟกัสทีวี
ค่ะ วันนี้เรามาเล่นอะไรกันครับ
ไม้ก้านกล้วย
ไม้ก้านกล้วย อ่า อ่า พี่เกสใส่รองเท้ามาเล่นข้างล่างนี่มา รองเท้าพี่เกสอยู่ตรงไหนนู่นรองเท้าอยู่นู่นลูก นู่นรองเท้าหนึ่ง นาวินได้ไม้ก้านกล้วยยัง อันนี้ไม้ก้านกล้วยของพี่เกสเหรอครับไหนชูให้แม่ดูหน่อยครับ
ใช่ มันอันใหญ่มาก
โอ้มา
มันใหญ่เหมือนกัน
อาวิน อาลงมาเล่นข้างล่าง ไหน เล่นให้ดูหน่อยสิ โอ้ นี่ อาวินวินเล่นยัง ยายทำก้านกล้วยให้เด็กหน่อยสิ
ไปเล่นอยู่ไปเล่น
ที่ม้าเป็นขี่อ่ะ
อ่ะไป
อุ้ยยาย
อ่ะ เออ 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 อาวินไหน
เออ
ไหนอ่ะ หนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะปืนออกมาก่อน พี่เก๊ไปยืนคู่กับนาวินนี่มา อ่ะ อ่ะ เอ้ย ดังแป๊บแป๊บแป๊บเลยนะ
เงาอย่าพึ่งนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
พร้อมกันรอด้วย
ทำพร้อมกันสิ
เจรอน้องก่อน
วินทำด้วยกันนะ
อ่ะหนึ่งสองสามเอ
โอ้ย
อ
อันนี้นี่วินไข่อ่ะ
ฮะ ม้ามาแล้ว ของวินมีเปล่า <laughs> เป็นม้าก้านกล้วยเหรอ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้ม้าชื่ออะไร ม้าก้านกล้วยชื่อเกต เออ แข่งกัน ของนาวินได้ยัง วินไปเอาม้าก้านกล้วยไป มีปืนด้วย
คุณยายดู
เออ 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 โอ้โหหางยาว ม้าตัวนี้หางยาวยาว อืม วินได้ยัง
ยาย ทำว่าวไม้กันกล้วยได้ไหม ยายคุณแม่ดูนี่อ่ะ
ไหน ไหนแม่ขอดูม้าก้านกล้วยของเกสหน่อยสิ หัวมันหัวไม่ใช่ม้าที่เกสขี่อยู่น่ะ โอ้โห
โอ้ยคนละตัวละ
คนละตัวเลย เออของวินมาแล้วเหรอ
เอ
มีม้าแล้วก็มีปืนคนละอันไปขี่ขี่ไปตรงนู้นแข่งกัน
แม่ดูนี่
ฮะ
ของวิชาค่ะ
<laughs> เอามาแข่งกันเร็วหนึ่งสองสามมาวินไปนู่นแล้วเกตมาใครชนะ
บ้า
ใครชนะเกต
คุณแม่ดูนี่สิ
เฮ้ย ไหนเอาวิ่งไปมาก้านกล้วยตัวนี้ชื่อเก
ยิงดี
ต อ่ะ
ยิงดี
ยิงยิงยิงเลยยิง
ท่าไหนผิดท่า
ผิดท่าแล้ววิน
อ่ะท่านี้เอาเร็วแป้ดังๆดิแป้เร็วๆเดี๋ยวทำไมอ่ะ
อ่ะ
ให้ป้าดูดิเออ
หนึ่งอ่ะแยกออกมาก่อนอ่ะของพี่นาวินก่อนนะ
อ่าทำไงทำแรงๆดิลูกตบไปเลยเออื
อืม อืม อ มโอเคไหมนาวินโอเคไหมโอเคอ่ะของพี่เกตมั่งพี่เกตทำปืนสิอ่ะวางมาไว้ก่อน
มาหันหันมาหาแม่มัน
อืมอ่ะนั่งนั่งให้ดีอ่าเกตตบพร้อมกันทีเดียวปืดเลยนะ
มามาหน่อย
อืม <laughs> ดังดีไหมหนูหืมอุ้ยหมาตัวนั้นกระโดดเอาไหมดิกระโดดไหมดิกระโดดไหมดิเออกบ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  <laughs> หมากระโดดไหมดิกระโดด
ม้าอะไรม้าอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
ม้าอะไรแบบเนี้ยม้าโบราณแบบ
เออหมาโบราณ
โบราณหรือเปล่าเนี่ยใช่ม้าโบราณจ้า
เนี่ย
ยายยังไม่อยู่ด้วยอันนึง
ม้าก้านกล้วยม้าโบราณจ้า
อาวินไปกระโดดใหม่กบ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 
เป้เป้ไม่อยู่จ้าไม่รู้ผิดท่า
ผิดผิดนาวินเอาหาง
แม่
ฮะ
ดูนี่นะ
มอถ้า
อ่ะอ่ะ
มอฉีดยาหัวจะมาให้เปจะฉีดยาหัวแล้วมอห้าเนี่ย
ยาวัวที่ไหน